ยกเว้นอี yellow ใช่ไหม
ไอ้บูด้วย
ให้พูดด้วย
ไม่ให้ซันเลยพี่ไม่ให้ซันเลยก็แล้วกัน
หนูให้ yellow ไปแล้วอ่ะ
yellow ตัวเดียวไม่เป็นไร
มาเนี่ย มาเนี่ย มาเนี่ย
yellow เนี่ย
มาเนี่ย
อุ้ยอุ้ยโทษ
มาเนี่ย มาเนี่ย
ไปปาก ไม่ต้องกิน
มาเนี่ย กลัวลมพัดวูบออกมา ไม่รู้ว่าจะได้เห็นมันบินไหมครับวันนี้ มานี่ จะอยู่ในคลิปไหม มานี่ มานี่ มานี่
แต่งตัว
มานี่ มานี่
โอ้โหตรงนี้นี่เยอะแยะเลย
สอง สอง สอง
เขาบินไปดูอะไรกันบินไปทำอะไรกันตรงนั้นเนี่ย
โอ้ไม่กินเลยอ่ะ
ไปหาอาหารกิน อยู่นี่นะ
ตรงนี้มีซันเอ๊ะตอนนี้มีเลิฟเบิร์ดหนึ่งตัว แล้วก็ฟาพัดอีกหนึ่งตัว
อย่าให้มันมากกว่า2 หลอดครึ่ง มันเลยคลายเล่น
Yellow Yellow ตอแหล ไม่ยอมพองต้องแม่มึงทำเท่านั้นเลยเนี่ย ไปดูซิว่าตรงนี้เขามีอะไรกันนกถึงได้มาตอมเยอะแยะเลย
มีอาหารครับ
อย่างนี้นี่เอง
อย่านะเรามาป้อนข้าวซันนี่ตัวดีเลยกินเก่ง จริงๆ20 ซีซีอ่ะซันนี่อ่ะเนี่ยตัวเนี้ยซันนี่
อืม
ซันนี่กินเยอะนะมาขออาหารกินแล้ว
เอาให้กินแล้วเหรอ
ยังไม่ให้กินมาขออาหารกินแต่ไม่ให้กิน
อ๋อ
ไอตัวนี้ให้กินไหมเนี่ยฮะตัวนี้ให้กินไหม ให้กินแล้วแบบซันนี่
คือตอนนี้เนี่ยนะตอนนี้มัน8 โมงแต่กำหนดการของเราก็คือว่าเดี๋ยว10 โมง 10 โมงเขาจะ มาลากเรือเรากลับไปลากแพเรากลับไปเพราะนั้น ตามเวลาแล้วถ้าเกิดว่าตอนเช้าเนี่ย ถ้าเราให้ข้าวเขากินตอนนี้เนี่ยกว่าเขาจะยอมลงมาเกาะคอนอย่างนี้อีกทีนึงเนี่ยนะก็คงจะ เกือบเที่ยง เพราะฉะนั้นเราจะให้คนอื่นเขามารอเราไม่ได้เวลานี้เราก็เลยยังไม่ให้นกกินข้าวนะที่ว่าเขาอยากจะบินไปไหนก็บินไปก่อนให้เขาบินไปแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายที่เราจะเอาเขาลงกรงเราชงข้าวรอเคาะจานก้องแก้งก้องแก้งเดี๋ยวเขาจะกลับมา
กินนะพี่โต
พี่อังพี่อังเหรอ